สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคนไทยเฮของขวัญจากรเก้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ไทยเป็นฐานการผลิตวันที่ สิบแปด ตุลาคมเพจวัคซีนได้โพสต์ภาพและระบุข้อความว่าวัคซีนข่าวดีแอสตราผู้พัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า เลือกไทยเป็นฐานการผลิตวัคซีนโดยบริษัทสยามโอไซเอ็นที่ก่อตั้งโดยในหลวงรัชกาลที่เก้าบริษัทสยามโอไซเอ็นถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นผู้ผลิตชีววัตถุ Biological Produce โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยซึ่งช่วงโควิดระบาดก็ได้ผลิตชุดตรวจโควิดสำหรับใช้ในประเทศไทยได้เองเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขและบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์บริษัท เอส ซี จี และ แอสตราเซเนกา ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู เป็นข้อตกลงว่า แอสตราเซเนกา มอบวัคซีนตัวอย่างที่ได้รับรองแล้วถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตวัคซีน เอ แซด ดี หนึ่งสองสองสอง ให้กับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์และติดตั้งกระบวนการผลิตเพื่อผลิตวัคซีนสำหรับคนไทยและประชากรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยไม่มุ่งหวังผลกำไรพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการสำนักพระราชวังในฐานะประธานกรรมการบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดกล่าวว่าศูนย์การผลิตของบริษัทมีเครื่องจักรที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงสำหรับการผลิตยารักษาโรคมะเร็งและโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองเครื่องจักรดังกล่าวสามารถประยุกต์ใช้ผลิตวัคซีน เอ แซด ดี หนึ่งสองสองสอง โดยหลังจากถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก แอสตราเซเนกา รวมทั้งขั้นตอนการรับรองจากคณะกรรมการอาหารและยาคาดว่าวัคซีนชุดแรกจะพร้อมใช้กลางปีหน้าซึ่งจะทำให้ประเทศไทยสามารถผลิตวัคซีนดังกล่าวได้สำเร็จเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้สำหรับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพของคนไทยโดยพระบาทสมเด็จวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถในด้านการสาธารณสุขของไทยและในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดใหม่ๆสยามไบโอไซเอนซ์ได้ปรับพื้นที่บางส่วนของโรงงานเพื่อใช้ผลิตชุดตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกโดยร่วมมือกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แอสตราคาดว่าจะพัฒนาวัคซีนให้ใช้ได้และเริ่มผลิตประมาณกลางปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดลองวัคซีนโควิดตัวอย่างในระยะที่สาม ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย วัคซีนแม้ท่านจะไม่อยู่ แต่ท่านก็ยังทรงให้พวกเราอยู่เสมอ โชคดีแค่ไหนที่เรามีบริษัทผลิตวัคซีนที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ในช่วงเวลาที่เราต้องเจอกับวิกฤตไวรัสร้าย บริษัทที่สร้างขึ้นจากทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ ทุกบาททุกสตางค์ก็เพียงเพราะท่านรักและเป็นห่วงประชาชนเสมอ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ขอบคุณ วัคซีน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ